เราถ่ายทอดสดผ่านสถานีโทรทัศน์กองทัพบกช่องห้านะครับ ใบไผ่กับเจมส์แมคโดนัลด์ครับ เมื่อเช้านี้ชั่งน้ำหนัก หนึ่งร้อยสี่สิบสอง ต่อ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ นะครับ ส่วนสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า ต่อ หนึ่งร้อยแปดสิบ ครับ อายุ ยี่สิบห้า ต่ออายุ ยี่สิบเอ็ด นะครับ เจ็ดสิบสี่ ไฟต์ชนะ สี่สิบห้า แพ้ ยี่สิบแปด เสมอ หนึ่ง ครับ ส่วนเจมส์ สิบห้า ไฟต์ชนะ สิบ แพ้ สี่ เสมอ หนึ่ง ครับ นักชกจากสกอตแลนด์นะครับ พักและฟิตซ้อมที่ค่ายมวย Bangtao Muaythai เอ็ม เอ็ม เอ ส่วน ใบไผ่นั้นพักและฟิตซ้อมที่ค่ายมวยโชคดีมวยไทย นักชกจากพังงาครับ ต้องบอกว่าตั้งแต่มาอยู่โชคดีมวยไทยนี่เพิ่งจะสะดุดแพ้อลันคนเดียวนะ
<laughs>
แต่เจออลันเมื่อไหร่นี่เหมือนงูงูเหลือมแพ้เชือกกล้วย
งูเหลือม อ่าของแสลงหรือเปล่า
ของแสลง <laughs> แต่เจอคนอื่นนี่โอ้โหแกเตะเป็นใบพัดเลยครับใบไผ่เนี่ย มาดูวันนี้ครับ หลายคนบอกหวั่นใจ
<laughs> วันนี้เจอกับเจมส์แมคโดนัลด์ครับ สกอตแลนด์ ซ้อมอยู่ที่ Bangtao Muaythai เอ็ม เอ็ม เอ ครับ
โอ้โหฝีมือของโปรโมเตอร์หนุ่มน้อยเมืองหาดใหญ่นี่ยิ่งจัดยิ่งแรงเลยครับ วันนี้ ผมยังหวั่นใจนะเอฟเพราะฝนตกตั้งแต่เช้าครับ
โอ้โหครับ
โอ้มาชั่งน้ำหนักนี่ฝนตกตลอดนะครับและตกทั้งวัน
คือพา
แขกแขกหน้า
พาพายุพายุลูกใหม่เข้าไม่ย้อนอืม
คือเป็นห่วงในห่วงว่าแขกจะน้อย
อ่า
แต่โอ้โหตอนนี้เป็นไง
แน่นเต็มสนามครับ
ฝ่าสายฝนมาเลยครับแขก
<laughs>
นะครับ เพราะผลงานการันตีนะครับ
ต่างชาติต้องบอกว่าตอนนี้คือซอฟต์พาวเวอร์
ซอฟต์พาวเวอร์ครับ
อ่าของจริงเลยครับกับมวยไทย
คือพอมา ภูเก็ต เขาอยากดูมวยไทย
อืม
พออยากดูมวยไทยเขาก็เจาะจงมาดูป่าตองไฟใน
อ่า
นะครับ
ความโหดข้ามสายพันธุ์
ความมัน
ความมันไร้ขีดจำกัดครับ
อือหือ
อ่า
พอมานี่ตอนนี้นี่ต้องบอกว่าโลกโซเชียลเนี่ย เป็นโลกโซเชียลตอนนี้สังคม
อ่า ใช่ครับผม
คือพอมาปั๊บก็จะเช็คแล้วรายการไหนเร็ว
อืม
นะครับแล้วต่อยสนุกต่อยมัน
อ่าคู่แรกเป็นยังไงโอ้โหแม่พลิกไปพลิกมาครับ
โอ้โห ประหลอดแตกเลยครับความมัน
อ่า
การันตีได้เลยครับ
โดนโดนหมัด ท้องเนี่ยมีสะดุ้งเหมือนกันนะอ่าแต่ว่า
อืมโอ้โห โดนเยอะนะ
ใกล้ๆโดนเยอะโดนเยอะ
โดนเยอะนะแล้วจางจุนุยก็ต่อยได้ดีมากๆนะครับ
อืม
ต้องบอกว่าต่อยได้ดีมากๆแต่ก็จุดเปลี่ยนของเกมก็ว่าแล้วครับ เพราะความความแข็งแรงแข็งแกร่งของเพชรรุ่ง
อ่า ใช่แล้วก็คือรูปเกมที่วางเอาไว้ครับอืม
นะครับ ใช่ครับ ต้องชื่นชมทีมงานด้วยนะ
สุดยอดครับ
แล้วชื่นชมทีมงานของจางจุนฮุยด้วย ว่าต่อยแล้วโอ้โหคุ้มค่าตัวนะครับ
บอสใหญ่ไม่ได้มาดูด้วยตัวเองนะ
อ่า
แต่ว่าก็ อาจจะส่งสัญญาณมา
อ่า
สั่งมาตลอดครับต่อยยังไง
อืม ชมอยู่ชมอยู่หน้าจอครับ
อ่า ยินดีกับผู้ชนะนะ
และวันวันวันที่เก้านะ
อืม
จัดวันวันจัดมวยวันที่เก้านะครับท่านรองเชษฐ์ นะครับที่สนามมวย เวิลด์สยามสเตเดียมนะครับ
อืมตะวันนา
ตะวันนา วันที่เก้ากันยายนนี้นะครับศึกสเดชพันธ์ครับอัด คู่มวยไทยนานาชาติเต็มศึกครับอ่ะ
อืม
ไปเป็นกำลังใจให้รองเชษฐ์นะครับ ก็ขอแสดงความเสียใจด้วยลูกศิษย์
อ่ะไม่เป็นไรอ่า
ไม่เป็นไร กีฬามีแพ้มีชนะ
กีฬาครับอืม
เอาละครับเจมเจมเดินหน้า
เขาบอกว่าเขาบอกเขาบอกว่าแพ้เป็นพระ ชนะเป็นไหม <laughs> อ่ะ
เจ อ่า โอ้โหเอาละครับเจมเปิดเกมเข้าหาเลยครับ อ่า
มาดูคู่สองครับอืม
อือหือ
นี่ใบไผ่วันนี้จะพลิ้วไหวหรือเปล่าครับใบไผ่ครับจะลู่ลมได้ไหม
อ่า ใช่
นี่เจมแมคโดนัลด์
โอ้ย เปิดเกมทันทีเลยครับนักชกจากสกอตแลนด์ พยายามจะเช็คช่วงล่างอ่าใบไผ่ รอจังหวะสวนศอกขวานะครับอ่า ขยับ โอ้ดูดูท่าทางเกมนี่ไม่ธรรมดาเหมือนกันนะครับดูครับอ่า
อ่า อืม
มีลีลา อ่ามีโยกมีหลอกมีคลึงครับ ใบไผ่พยายามจะลงล่างเจมโต้ด้วยขวาคืน อ่ากระแทกหมัดเย็บซ้ายเจอแข้งซ้ายหน้าครับ
ถ้าถามว่าซ้อม Bangtao Muaythai เอ็ม
อืม
เอ็มเอ
โอ้โห
ไม่ต้องสืบ
ไม่ต้องสืบครับอือหือ
อื มอย่าสืบเลยครับว่าซ้อมดีไหมนี่
อือหือ
เขาการันตีครับ
อ่าแล้วโชคดีมวยไทยนี่ก็การันตีแล้วโอ้โหจังหวะเตะขวาเกี่ยวได้อ่า
อ่า
โอ้ชูมือมั่นอกมั่นใจเลยครับเจมส์
อืม
อ่า ใบไผ่วันนี้มาละเอียดเหลือเกินครับดูครับอือหือ
ต้องดูว่ายืนระยะแล้วเป็นอย่างไรครับ
อือหือ
ต้องนึกให้ได้ว่าคนนี้ไม่ใช่อลัน
อ่า
<laughs>
ไม่แต่ แกต่อยกับฝรั่งคนอื่นนี่ แกผมดูแกไม่กลัวนะ
อ่าต่อยดี
ใบไผ่เนี่ย แล้วยิ่งมาซ้อมที่ค่ายมวยโชคดีมวยไทยนี่โอ้โหช่วงหลังนี่ต้องบอกว่าแกร่งเกินต้านแล้วครับ
โอ้ อ่ะ
อ่าเจมมีศอกนะครับเมื่อกี้
อืม
ขยับ ครบเครื่องเลยครับอ่าโอ้ย
แข้งขวาโอ้ย แม่วืดวืดครับแม่ก็บอกว่าลีนแบ็กแล้วก็คืนครับอืม
นี่แหละครับศิลปะแม่ไม้มวยไทยจับการจับจังหวะคู่ต่อสู้นี่สำคัญมากๆครับ
อ่าจังหวะดึงครับ
อ่า
อ่าสายหน้า
คือรูปแบบการชกนี่ ระยะประชิดนี่ต้องเก็บอาวุธคู่ต่อสู้ไว้ได้นะครับ ไม่ว่าจะบังหรือว่าจะจะดึง
ใช่มันมีบังมีดึงอ่า
อ่า
มีจับ นี่ครับอ่ะ
คือมวยไทยนี่อย่างที่ ผมกับเอฟบอกตลอดนะครับว่า มี ดูมีลูกแก้ลูกกันนะครับ
ใช่แล้วก็เรียนรู้ไม่รู้จบนะฮะ
ใช่ครับ
คนนี้เก่งอีกอย่างคนนี้อีกเก่งอีกอย่างครับ
อ่า โอ้โห
หมดยกพักก่อนครับ
ดูภาพช้านะครับ จังหวะลงล่างของใบไผ่เจอแข้งขวาสวนครับอลาดเจมส์นั้นรอจังหวะอยู่แล้วครับ แล้วนี่ครับจังหวะเตะขวาเกี่ยวได้ครับ แล้วเททิ้ง แม่พยายามจะโหนตัวขึ้นไปนะครับ มาศอกครับ ศอกซ้ายของเจมส์ แล้วตวัดก้านคอนี่ครับ ลีนแบ็กและโตโดยแข้งขวาทันทีครับ
Ladies and gentlemen.
Ladies and gentlemen, in some next competition, we have a championship Patong Fight Night is with one hundred sixty and one hundred sixty-one pound between the warrior from Thailand and the warrior from U S A. เอาละครับคู่ต่อไปครับเป็นการชิงแชมป์ป่าตองไฟท์ไนท์ในพิกัด หนึ่งร้อยหกสิบ ต่อ หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด ปอนด์ครับ รุ่งรัตน์วุ้มพันม่วงครับจอมเก๋าจากสุรินทร์เจอกับมาคัสซิมครับจากสหรัฐอเมริกา แล้วก็ขอขอบคุณครับมิสโฮเน่ from Luxembourg. Thank you very much, Miss Hone from Luxembourg.
ดูของสวยๆงามๆนะครับ เราเดินทางมาถึงยกที่สองนะครับ Baipai Chokdee Muaythai ครับกับเจมส์แมคโดนัลล์ Bangtao Muaythai เอ็ม เอ็ม เอ ยกแรกนี่ดูใบไผ่นั้นยังศึกษาคู่ต่อสู้อยู่ไม่รีบครับจังหวะลงล่างแล้วคืนด้วยแข้งขวาใบไผ่เททิ้งเหมือนกันครับ อืม พยายามจะเช็คช่วงล่างแล้วแม่พยายามจะปักศอกครับเจมส์ เอาละครับแม่ใบไผ่เงื้อเจมส์ต้องผวาเลยครับ
มาแกขู่ด้วยศอกครับ วัดกันที่การยืนระยะแหละครับมีหลอกมีล่อครับ มาเจมแมคโดนัลล์ครับไม่ธรรมดาเหมือนกัน แม่เฉียวปลายคางไปนิดเดียว
โอ้ขยับถีบเลยครับใบไผ่ เจมส์ขยับเข้ามาพยายามจะลงล่างและนี่ครับจังหวะต่อยขวานะครับเจอแข้งขวาของใบไผ่เลยครับ ใบไผ่นั้นพยายามจะจับจังหวะคู่ต่อสู้อยู่นี่ครับ ต้องขอโทษขอโพยเลยครับ ไม่ได้ตั้งใจนะครับ
นี่ครับจังหวะแข้งมันขึ้นไปธรรมชาติครับ
อืม
เขาบอกมวยสดนี่แข้งจะขึ้นโดยธรรมชาติพี่อ้น
อ่า
<laughs> แต่ถ้ามวยไม่สดเนี่ยนึกอยากจะเตะมันไม่เตะสักทีครับ
โอ้โห อ่า โอ้จังหวะวางซ้ายของใบไผ่แล้วก้าวเข้ามาอื้อพยายามจะเสียบเจอเหลี่ยมครับ อืม
เหลี่ยมนี้ของเจมส์ครับไม่ธรรมดาครับ
โอ้โห ใบไผ่พยายามจะถีบซ้าย เจมส์เบียดเข้ามา โอ้โหจังหวะวางซ้ายของใบไผ่แล้วปักด้วยศอกขวาครับอ่าเอาละครับ พอเริ่มออกอาวุธนี่ โอ้จังหวะเตะซ้ายของเจมส์ก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันครับ
เอาละครับผลัดกันได้ผลัดกันโดนครับนี่ครับของมันโดนกันได้
อ่า อย่า อ่า กาดขวาอย่าตกเลยครับใบไผ่ จังหวะเตะขวาแล้วล็อกใน เจมส์พยายามจะเร่งเกมแล้วครับ ชวนใบไผ่ออกอาวุธเยอะๆแต่ดูครับใบไผ่นี่แกมา แม่มาละเอียดเหลือเกินครับวันนี้ ต้องบอกว่ามาแบบสุขุมนุ่มลึกครับ อ่า
สายหน้าทำงานได้ดีครับ ต้องเตะให้ตลอดนะ
อ่า
มา
โอ้พยายามจับจังหวะแล้วโต้ด้วยแข้งซ้ายเลยครับ ใบไผ่ อ่าโอ้โหแล้วพอ ผมสังเกตดูหลายไฟต์นะครับใบไผ่พอแกโยกโยกอย่างนี้นี่แสดงว่าแกมั่นใจ
อืม
อ่า
นักมวยอยู่ที่การฟิตซ้อมพี่อ้นนะซ้อมดีร่างกายดีนี่ความมั่นใจก็มา
อืม ใช่ นี่ครับดูแกโยกอย่างนี้ครับเนี่ยวางแข้งขวาแล้วครับโอ้โหพยายามจะโหนตัวขึ้นไป แม่ศอกขวาของเจมส์นี่อันตรายเหมือนกันครับเมื่อกี้ โอ้โหสลับเสียบด้วยซ้ายครับ
มาเริ่มจะคุมจังหวะได้ครับอืม นี่พยายามจะออกซ้ายเจมส์ก็แก้ด้วยลูกถีบครับหมดยกที่สองครับ
Patong Fight Night. Patong Fight Night.
มาแล้วครับมาดูภาพช้าๆครับซ้ายยาวๆครับนี่ครับ หลอกขวาแล้วเสียบซ้ายเจอหักทุ่มอ่าแก้ได้สวยเหมือนกันครับเจมส์แล้วก็เจอศอกขวาพยายามจะคืนด้วยศอกซ้ายครับ อืมแข้งซ้ายหน้าของเจมส์แมคโดนัลล์เจอขวาโอ้โหเฉียวไปนิดเดียว อ่าจังหวะหลอกแล้วเสียบครับอืม อ่าช็อตนี้ถือว่าสวยครับ เอาละครับเดินทางมาถึงครึ่งทางครับ มาถึงยกที่สาม
เครื่องเริ่มร้อนเหงื่อเริ่มซึมครับซ้ายของใบไผ่โอ้โหเจมพยายามจะสาวหมัดเข้าใส่วางแข้งซ้ายและเบียดเข้ามาโอ
โอ้
ย้ศอกครับ
ย
อ่า
แตกด้วยพี่อ้นโอ้โห
โอ้โหเฉาะเดียวครับ
แม
อ่า
่
อือหือ แกบอกกรรมการว่าโอเคโอเค
อื
อ่า
ม
อือหือ
น่าจะไม่เคยโดนนับมาก่อนครับต้องยืนนิ่งๆครับ
อ่า อ่า
โอ้โหโชว์เดียวเลยครับ
เอาละครับ ใบไผ่พยายามจะลงล่าง เดี๋ยวเบียดเข้ามาตีด้วยเข่าล็อกในปักด้วยศอก อือหือโอ้โหเฉาะเดียวเลยครับ
อ่ากะจะปิดเกมแล้วครับใบไผ่ครับนี่ครับ
อืม
โอ้เข่าลอยครับกระโจนเข้าใส่เลย
โอ้โห
อ่า
อือหือ
ไม่อยากจะยืดเยื้อไม่อยากจะยืดเยื้อครับจิ้มด้วยหมัดขวา
โอ้โห โอ้โหเนี่ยมาแล้วครับศอกขวาของใบไผ่ โอ้โห อือหือ เลือดเลือดเปลอะ
นี่ครับอ่าลาบลาบสั่งไปแล้วครับ
โอ้โหศอกขวาอีกแล้วครับแล้วเสียบด้วยเข่า ตีด้วยเข่าครับกดลงมาเสียบด้วยเข่า
โอ้โหครับ
โอ้โห
อาการไม่ดีแล้วครับอา
อาการไม่ดีครับ
อาการน่าเป็นห่วงแล้วครับอืม
โอ้โหเมื่อกี้นี่พยักหน้าสู้ตอนนี้ที่ดูแล้ว โอ้โห
แพทย์สนามว่ายังไง ยัง
อ่ายังยังต่อยได้แต่แต่โอ้ดูดูหน้าตาแกครับ
อ่ายัง โอ้มา
อ่าใบไผ่โยกเข้ามา พยายามจะปิดเกมให้ได้แล้วครับอ่าทิ้งด้วยหมัดขวาครับใบไผ่ อือหือ โอ้เมื่อกี้นี่คึกอยู่ดีๆครับแต่ตอนนี้นี่ใบไผ่เบียดเข้ามาวางซ้ายโอ้โห เอาละครับ โยกขยับอือหือ ปักด้วยศอกขวา เหมือนรู้เลยครับว่าคู่ต่อสู้นั้นกลัวศอก
โอ้เจมส์ตอนนี้อาการไม่ดีเลยครับ
อืม
หลังจากจะเจอแตกเข้าไปแล้วก็พิษศอกหลายๆครั้งนี่
อืม
โอ้โห
ใบไผ่ยังโยกเข้ามาครับขยับปักศอกนี่ครับอืม ล็อกในได้
กะจะปิดเกมให้ได้ครับใบไผ่
อืมไม่ไม่อยากยืดเยื้อแล้วครับไม่อยากยืดเยื้อครับยังพอมีเวลาเอาขยับเข้ามาเจมฟื้นแล้วครับฟื้นแล้ว อือหือ
ดูว่าจะผ่อนเกมนะพี่อ้นนะแต่ว่าศอกขวาเนี่ยครับ
อ่า โอ้โห มาแล้วก็ศอกขวา
อืม
อือหือโอ้แกจับจังหวะแล้วฟันศอกได้ดีครับ
มาตอนนี้ก็บอกว่ามั่นใจยังไม่มีซูเปอร์แมนพันนะพี่อ้นแบบนี้เนี่ยมั่นใจแล้วครับ <laughs> มั่นใจได้นะแต่ว่าอย่าย่ามใจ
อืม อ่า ใช่
<laughs> มันมีให้เห็นตลอดครับอืม
โอ้โหแล้วหมดยกครับ มาดูจุดเกิดเหตุครับ นี่ครับโอ้โห ศอกขวาครับเต็มเต็มเลยครับอือหือดูอีกมุมครับนี่ครับ อือหือ เฉาะเดียวเลือดทะลักเลยครับอือหือ อ่าหลังจากนั้นโอ้โหพยายามจะย้ำด้วยศอกขวาแล้วครับแล้วมีเข่าเสริมครับ อ่า เจมโดนเข้าไปนี่อือหือนี่ครับ ออกการไม่ดีให้เห็นเลยครับกรรมการต้องนับนะครับแล้ว ให้แพทย์สนามดูด้วยครับ อืม โดนอีกแล้วครับดูครับ แก้ศอกขวาของใบไผ่ไม่ได้เลยครับเจม
ต้องบอกว่ายกนี้โดนทั้งนับโดนโยนโดนทั้งแตกโดนทั้งยำครับ <laughs> โอ้โดนไปหลายอย่าง ดูที่ว่า หาจุดเปลี่ยนเกมเจอหรือเปล่า
อ่ะ ต้องหาจุดเปลี่ยนเกมให้ได้ครับเจมส์ มีอยู่สองอย่างเลยครับหาจุดเปลี่ยนเกมกับ กับโดน
Say goodbye
โดนโดนใบไผ่ย้ำเลยครับเอาว่ากันต่อกับยกที่สี่ครับมาดูครับมวยไทยอะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับอย่าเพิ่งด่วนสรุป เจมส์ขยับเข้ามา ใบไผ่รัดกุมเลยครับ ดูครับ ใบไผ่ โอ้แล้วศอกขวาแกนี่ต้องบอกว่าชวัด อือหือเนียบจริงๆครับวันนี้ ศอกขวาแกนี่อือหือ
แกตั้งการ์ดขู่เลยนะดูว่าเจมส์นี่ไม่กล้าออกอาวุธเท่าไหร่นะพี่อ้นนะ
อืม โอ้แล้ววงในขวางอยู่เหมือนกันครับใบไผ่ อ่า โอ้โหจิตวิทยาสูงด้วยครับใบไผ่
อ่าประเภทเก๋า
อ่าจังหวะวางซ้ายโอ้โหดูครับ
อืม
แม่ก็ดึงจังหวะนิดนึงแล้ววางซ้ายนะครับ
นี่ครับล็อกล็อกอ่า พยายามจะขยี้
อืม
โอ้โหงานเข้าเลยครับ ต้องบอกว่างานเข้าเลยครับเจมส์แมคโดนัลด์ครับนักชกจากสกอตแลนด์
นี่ก็พยายามจะปรีเข้าหาเอาพยายามจะใช้ศอกซ้ายนะครับเจมส์ เอาละครับ จะแก้ไขสถานการณ์จะหาจุด พลิกเกมด้วยศอกซ้ายหรือเปล่าครับเจมส์ ขยับมา โอ้แต่ใบไผ่นี่แกต่อยรัดกุมนะครับ
อ่า นี่ครับแล้วก็สาดซ้ายยาวๆอืมนี่เวลาเจมส์ต่อยบัตรมีเสียงเชียร์เลยนะพี่อ้นนะ
อืม อ่าโอ้โห
อืม
โตโดยซ้ายเนื้อเนื้อครับ ใบไผ่ นี่ก็พอเวลาแกโยกอย่างนี้นี่แกมั่นใจนะใบไผ่ผมบรรยายแกหลายครั้งแล้วครับ
อ่า
อืมดูแล้วนี่ครับ อย่างที่บอกนะครับมั่นใจได้แต่อย่าย่ามใจ
มันเห็นมาเยอะพี่อ้น <laughs> ประเภทเห็นมาเยอะเจ็บมาเยอะอืม
เออ
อ่า
อุ้ยเฉียวไปนะครับ เออเอาแล้วครับเริ่มเตะแล้วเริ่มโหนตัวขึ้นได้แล้วครับ ใบไผ่ อ่า ใหม่ๆนี่แกล็อกแล้วก็ เวี้ยงทิ้งเลยนะครับ
อ่า
เจมส์
หลังจากแตกเข้าไปนี่แล้วก็โดนชุดใหญ่ๆนี่ครับดูช้าไปการตัดสินใจก็อ่า
อ่าต้องต่อยแล้ว เหมือนกับมีบทเรียนแล้วครับต้องระวัง
อืม
อ่า
พยายามเหวี่ยงไปเหวี่ยงมาครับ
อ่าลูก
เหวี่ยงมากลับหลังเมื่อกี้นะ spinning back fist นะพี่ยนนะอืม
ใช่ ลูกอย่างนี้นี่ต้องบอกว่าลูกอันตรายเลยครับ จังหวะวางซ้ายของใบไผ่หมดยกที่สี่ครับ
อืม
ดูภาพช้านะครับจังหวะว่าพยายามจะ เน้นที่ศอกซ้ายเหมือนกันครับเจมส์แต่ใบไผ่ก้าวเข้ามาแล้วเสียบด้วยเข่าซ้าย พยายามจะจับจังหวะแล้วครับ อืมพยายามจะ spinning back fist ครับแต่เจมส์นั้นรู้ทัน นี่ครับจังหวะของใบไผ่ขวางหน้าแล้วเสียบนะครับ
ทีมงานก็ พยายามคัดเลือดนะครับ
หน้าตาแกหล่อเหลานะครับ
โอ้โห
เจมส์
ขวัญใจสาวๆ
เมื่อกี้นี้สาวๆกรี๊ดเลยครับประกาศออกมา
อืมอืม
นักชกจากสกอตแลนด์ครับ
อ่าวันนี้คนที่หน้าตาหล่อนะ น่าจะเสียเปรียบอะ
<laughs> น่าเสียเปรียบสองคน
สอง สองคู่เลยครับ
สองคู่แล้ว
อ่าตั้งแต่
คู่แรกก็จางจุนฮุย
โอ้โห หน้าตาโอป้าเลยครับประกาศรายชื่อนี่
โอ้โห อืมฮึ
โอ้โหสาวๆกรี๊ดเลยครับ
อ่า เอาละครับ ยกสุดท้ายครับสามนาทีที่เหลือ มาดูว่าเกมจะเป็นอย่างไร อยู่ที่เจมส์นะครับว่าจะ พลิก สถานการณ์ได้ยังไงครับ
โอ้โหเจอล็อกอยู่ทุ่มครับนี่ครับแม่ เจมนี่คงจำชื่อใบไผ่ครับ
อ่า
ของฝากจากพังงา
อ่าพอดูดูส่องกระจกปั๊บนี่เห็นแผลเป็นต้องนึกถึงแล้วครับ
แม่ โอ้โห
อ่า
ไม่ใช่มีแต่กะปิน้ำปลานะพี่อ้นนะอืมศอกขวานี่
อ่า <laughs> โอ้แต่ถ้าอย่างนำพลนี่ส่องกระจกนี่ แกแกไม่รู้ว่าแผลของใคร
<laughs>
อ่าคุณเขาหน้าเปื่อยนำพลน้องกี่เผายุทธ
อืม อ่าแกเสียไปหลายปี
อดีต อ่าอดีตยอดมวยเงินแสนลูกศิษย์ของอาจารย์ปราโมทหอยมุกนะครับ
อืม โอ้ฉายาเนาะ
อ่า
ขุนเขาหน้าเปื่อย
คุณเขาหน้าเปื่อย
อ่า
น้องชายของเขา อ่านำขบวนน้องกี่เผายุทธ เสียเสียชีวิตทั้งคู่ครับ
ก็เสียหมดเลยนะอ่าเสียทั้งอ่าเสียไอไอพูดถึงก็อายุสั้นนะพี่อ้นนะ
อืม
อืมก็บอกว่านี่แหละ
นิสัยดีทั้งคู่นะ
คนเรานี่ผมถือคติคติอย่างพี่อ้น
ครับ
คือถ้าว่าเกินหกสิบขึ้นไปถือว่ากำไรชีวิต
อ่าแสดงผมกำไรแล้วตอนนี้
อ่ากำไรมา <laughs> กำไรหลายปียัง
<laughs> กำไรหลายปีแล้ว
<laughs> ฮะ
เออโอ้โหดูครับ
คือถ้าคือถ้าเราถือได้แค่นี้เราจะไม่เครียดพี่อ้น
อ่า ใช่ครับ
อืม
ชีวิตอย่าไปเครียด
ใช่
ป่าพยายามจะตัดล่างนะครับใบไผ่ คือตอนนี้นี่เจมส์ก็ต้องลุกไล่เลยครับพยายามจะ
อ่า
งัดเอาสารพัดอาวุธออกมาเลยครับ ในขณะที่ใบไผ่นี่มั่นอกมั่นใจแล้วครับเพราะมีนับตุนอยู่
และหลังจากแตกนี่แกจิตวิทยาสูงเหลือเกินครับ
ใช่
ทั้งขู่ทั้งปลอบแบบนี้ก็เรียก
อ่าทั้งขู่ทั้งปลอบครับ อ่าหลวมมานี่แกโต้เนื้อๆครับ เลือกออกอาวุธเอา อ่า ดูครับจังหวะถีบ อ่าจังหวะกระแทกหมัดแย็บ คุมเกมคุมจังหวะแล้วครับ ใบไผ่
โอ้โหครับกับเวลาที่เหลือดูเจมก็ไม่เร่งเลยครับอืมคือต่อยไปตามเกมแล้วครับ
อืม อ่าคือ
เหมือนกับรู้สภาพ
คือไล่ไม่จนกระดานแล้วครับเพราะถ้าเกิดว่า เข้ามาก็เจ็บอีก แต่ก็พยายามนะครับดูครับ
อืม
อ่า
<laughs>
<laughs>
แกบอกอืม
อ่าพยายามจะเปิดแผลใบไผ่เหมือนกันแล้วครับปักศอก อ่า
ถ้าโดนบนกระหม่อมนี่เจ็บนะพี่นะโอ้
เจ็บเจ็บ อือหือ ดูครับขยับครับ
แหมไล่ไม่จนครับ
อืม
ขยับจะต่อยนี่เจอซ้ายหน้าทันทีอ่า หมดยกครับอืม
โอ้โห นี่ครับอย่างที่ผมเรียนแล้วครับว่าใบไผ่นั้น อ่ากับต่างชาตินี่แก แกแพ้ทางอลันอยู่คนเดียวครับ คนอื่นนี่จะกินแกนี่ยากหน่อยครับมาดูครับจังหวะภาพช้าวางแข้งซ้ายนะครับ อาพอเจมออกอาวุธนี่แกเห็นหมดแล้วครับ ดึงนิดเดียวโอ้โหพยายามจะตบด้วยฮุกซ้ายและเติมด้วยขวาตรง อ่า แล้วนี่ครับลีแบ็กดึงแล้วลงล่างครับอ่า ขยับหลอกนะครับโอ้ยโดนก้านคอเหมือนกันครับแต่ไม่แรงนะครับ นั่นนี่ครับเอาคืนด้วยแข้งซ้ายนะครับ
ถ้าหล่นอะไรจะเกิดขึ้นพี่อ้น
โอ้โห
Ladies and gentlemen, after four round in section, and the referee give the same score. Give the winner forty-nine and forty-six. The winner by unanimous decision. And the winner, Red Corner. And congratulations again for the winner Baipai Chokdee Muaythai.